สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับเอ็มอีกแล้วเนาะจ้า จากช่องตาแบ่งยายรำฟาร์มเด้อจ้า มื้อนี้เอ็มผ่านมา มาไร่ของหมู่เด้อจ้า มาเล่นเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะเจ้าของไร่เพิ่นแหม
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนครับผม
สวัสดีค่ะ อันนี้ไร่มีฝันเด้อค่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดไร่งามงามพี่น้อง เดี๋ยวเอ็มสิพาย่างเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะคุยกับเจ้าของไร่เพิ่นเนาะค่ะว่ามีอิหยังแหน่ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ในนี่เนาะค่ะ
ครับ ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ผมกะชื่อจริงชื่อพงศักดิ์กุนแก้วนะครับชื่อเล่นก็ชื่อเหน่งนะครับอ่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของอ่าตำบลโนนฆ้องนะครับอ่าอำเภอบ้านฝางอยู่ขอนแก่นเฮานะครับผมก็มาอยู่นี่ก็ประมาณสามเดือนนะครับสามเดือน
โอ้ยสามเดือนเฮ็ดได้ขนาดนี้พี่น้อง งามงามเด้อจ้าเบิ่งผักเพิ่นก็งามแฮงนะคะ
ครับ ฮะ อ่าเริ่มแรกอะมาอยู่ลองมาปลูกผักนะครับปลูกผักเพื่อไปกินเนี่ยนะครับเพื่อบริโภคในในครัวเรือนนะครับกับมีคนซอยกับมีพ่อกับแม่นะครับกับพี่น้องอยู่ไกลๆเรือนเคียงกับมาซอยแน่นะครับผมฮะ
อืมปลูกผักอีหยังแหน่ค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งผักเดี๋ยวบ่เบิ่ง
ครับ ผักกับมีอ่าผักสวนครัวโรยกินได้ครับผมก็จะมีเบื้องต้นก็มีผักสะระแหน่ครับสะระแหน่ครับผมอัน
ยอดใหญ่แฮงพี่น้อง
ครับ
เบิ่งเด้อค่ะ
ฮะ
เพิ่นปลูกผักสะระแหน่แหมจ้ายอดใหญ่คักเลย
ฮะกับมีนี่ฮะก็โอ้อันนี้มันสีล่มแล้วครับ
มะเขือเทศนะคะ
มะเขือเทศอันราชินีครับ
อ๋อราชินีก็มี
มะมะเขือเทศราชินีผมจะปลูกเอ่อแซมมันพวกพวกผักอะฮะตามริมริมขอบนะฮะอันนี้ก็จะเป็น green cos นะครับจำพวกสลัด green cos green เอ่อ red cos green cos นะฮะก็จะมีผักกาดกระจ้อนบ้านเฮาเอิ้นผักผักกาดกระจ้อนแต่ว่าภาษาไทยก็เอิ้นกวางตุ้งดอก
เบิ่ง อืม
ครับผม
บ้านเอ็มเอิ้นผักกาดดอกเดะนี่ค่ะ <laughs> แซ่บๆเนาะพี่น้องเบิ่งผุ้นกำลังออกดอกนะคะ
เอาผักกาดดอก <laughs> เอา เอา ครับผมเอ่อก็พอได้ขายนะครับที่แรกก็ปลูกไว้กินพอปลูกหลายๆพี่น้องเพิ่นฮู้จักก็เลยเพิ่นมาถามซื้อก็เลยได้ขาย
หลายอย่างเด้อค่ะปลูกหลายพร้อม
ครับ
อู้ หลายแปลงตัวนี้
ตอนนี้เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานนะครับผสมผสานปลูกทั้งผักเลี้ยงทั้งปลานะครับเลี้ยงทั้งไก่นะครับเลี้ยงทั้งเป็ดทั้งห่านนะครับ
อืม
ครับผม
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อจ้ะ
ครับ
เพิ่นจัดสรรแปลงเพิ่นน่ะงามงามพี่น้องน้ำก็หลาย
ฮะ
เบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งสระน้ำเพิ่นก่อนเด้อจ้ะ
ครับ
ในนี้มีบ่อจักบ่อนี่จ้ะ
บ่อทั้งหมดในพื้นที่นี้ทั้งหมดอ่าที่ที่ผมเฮ็ดบ่อนี่ครับประมาณสองไร่ครับแต่ที่จริงบ่อทั้งหมดมีแปดละมีมีแปดบ่อ
โอ้
อ่าบ่อเก่าก็คือบ่อนี้ครับบ่อนี้ก็คือตะกี้น้ำมันบ่ค่อยใสวันนี้ผมได้เจาะบาดาลเติมมาเรื่อยๆเติมมาเรื่อยๆฮะน้ำมันเลยใสเติมแล้วถ้ามันล้นก็ไหล ไหลเป็นคลองเป็นเป็นท่าน้ำไป
มีเฮ็ดเป็นแบบตาน้ำล้นออกนำแม่นบ่คะ
แม่นครับ
ไหลลงไปบ่อข้างล่างพู้นบ่
ตาน้ำล้นก็คือ เราผมวัดระดับก็คือถ้าบ่ให้มันเกินนี่ถ้ามันเกินนี่มันก็สิไหลไปตามบ่อไปตามบ่อไหลลงไปเพราะว่าทางพื้นที่ของผมสิลาดเอียงลงไปจังซี่
อ๋อคือทางพี้มันสิสูงกว่า
พื้นที่ตรงนี้มัน ครับพื้นที่ตรงนี้มันสิสูงกว่าหมู่ครับหม่องไร่ของผมอะ หม่องนี้สิสูง
พื้นที่ทั้งเบิดนี่มีจักไร่นี่จ้า
พื้นที่ทั้งหมดมีเจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่
เจ็ดไร่ครับผม
โอ้โหที่เพิ่นหลายเด้อค่ะพี่น้อง
แต่ข้างบนก็มีอีกสิบสองไร่ครับแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ติดป่าครับผม
ในเจ็ดไร่นี่เฮ็ด อั่น แบ่งจัดสรรเป็นจั่งใดแหน่ค่ะ ปลูกอิหยังแหน่ ที่เห็นหลักหลักนี่ตอนนี้ที่เห็นก็จะมีผักสวนครัวเนาะค่ะ
หลักๆคือ signature เนาะภาษาเพิ่นว่าก็คือผมปลูกข้าวอินทรีย์ ข้าวก็จะมีตอนนี้มีสามสายพันธุ์ จะมี ข้าวหอมใบเตยคือเป็นข้าวเจ้าเฮานะครับส่วนข้าวก่ำก็เป็นข้าวก่ำข้าวเหนียวก็จะเป็น ข้าวก่ำลืมผัว
เออ เขาลืมผัว
กินเสียบจนลืมผัว
เคยเคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับข้าวก่ำลืมผัวแล้วก็สิมีข้าวเหนียวอีกข้าวนึงก็คือข้าวล้านห้าเก้า
เคยได้ยินพี่น้อง
น่านห้าเก้าโทษทีครับน่านห้าเก้า
อืม
ก็อยากให้พี่น้องได้ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บขนาดใดสำหรับตัวผมที่เคยกินมาแล้วยังสี่เลยครับสิบอกให้ อีกไม่นานครับผมอีกไม่นานก็สิมีผลิตภัณฑ์มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้ลองซิมกัน
อุ๊ย
ครับ
รอ รอเลยค่ะ รอรอติดตามเลยค่ะ
ครับ ฮะ
ทางนี้เด้
โอ้ทั้งนี้จะเป็นพวกสลัดทั้งหมดครับ
มีอั่น มีบักบวบนำแม่นบ่นั่นค่ะ
โอ้บักบวบครับบักบวบเลี่ยมครับผม
พู้นน่ะบวบ หน่วยใหญ่แล้วค่ะเบิ่ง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 สวนเพิ่น
ครับ
อู้ย มีซุอย่างซุแนวอีหลีจ้าพี่น้อง
ฮะ
ของกินหลายแรง
ครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับ
พู้นน่ะค่ะ แนวคิดเพิ่นก็ดี
เป็นคนมักปลูกครับ
<laughs> บ่น่าเชื่อเด้อจ้าเพิ่นก็ยังแบบ
ครับ
เป็น เป็นหมู่เอ็มนี่ล่ะ รุ่นเดียวกันนี่ล่ะเพิ่นก็ยังแบบว่ามาหลงใหลในการเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ
ครับผม
โอ้ย ผักชีเพิ่น
ผักชีครับผมอันนี้ก็ เขาเรียกว่า ยังไงล่ะ
ผักชีไทยแม่นบ่คะ
ผักชีไทยครับ
ชีหอมป้อม ชีไทย
ผักชีไทยครับก็กำลัง
อันนี้ต้นใหญ่แล้วเด้อนี่ค่ะ
ฮะ
พอ พอเก็บไป
เกินกับพ่อเก็บแล้วครับสำนีก็กำลังดีครับกำลังเป็นน้ำหนัก
อืม
น้ำหนักกำลังดี ครับ
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ครับก็
แสดงว่าเพิ่นต้องมีเคล็ดลับดีดีเดะนี่จ้า
ฮะ ก็ ดีบ่บ่รู้ครับแต่ว่าก็เรียนรู้ทั้ง YouTube แน่น้ำน้ำหมู่พวกแน่นะครับหมู่พวกที่ อ่าที่เป็น YoungSmartFarmer หรือว่าวิสาหกิจชุมชนนะครับก็สิเป็นอ่าติงลี่ นะครับติงลี่เป็นคนที่อ่า support ในเรื่องความรู้นะครับ แล้วก็สิมีอ่า พี่อุ้มพี่กอนะครับทางมันจา
อืม
แล้วก็
เป็น
อันเอ็มนี่แหละครับ <laughs> ครับ <laughs> ซอยเหลือกันครับ
เออเป็นเครือข่ายเดียวกันเนาะจ้ะ
ครับผม ครับ เพราะว่าผมกับเขาYoungSmartFarmer พร้อมกับอ่าพี่เอ็มนะ
เป็นเป็นรุ่นเดียวกันนะคะเป็น
ครับรุ่นเดียวกัน นะครับ
รุ่น YoungSmartFarmer รุ่นปีหกห้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ครับ
ไปอบรมนำกันนะจ้ะ
ฮะ
เบิ่งเบิ่ง อันมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้แบบมาเยี่ยมสวนเพิ่นแบบบ่เป็นทางการหรอกค่ะ เป็นแบบว่าหมู่พวกมาหากันเนาะค่ะ
ฮะ ครับ
มาเบิ่งอยากมา เอ็มอยากมาโดนแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้มีโอกาสได้มาเด้อจ้ะอันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งเนาะค่ะบ่อนี้เลี้ยงอิหยังเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ บ่อนี่เลี้ยงปลานิลปลานิลธรรมชาติครับปลานิลบ่แม่นปลานิลหมันนะครับปลานิลสามารถขยายพันธุ์ได้เลี้ยงนี่ก็ได้มาหลายหม่องครับทั้งอ่าน้าเอามาให้นะครับครูสุราษฎร์อยู่บ้านนี่แหละครับเราเป็นครูเป็นน้าแท้ๆครับเป็นน้องของแม่นะครับ
อืม
ก็เล่าเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้พันธุ์ปลามาให้แล้วลงบ่อแล้วมันก็ขยายแม่แพร่พันธุ์เนี่ยประมาณหมื่นกว่าตัวครับ
โอ้โห
ครับ
คลองขนาดบ่ค่อยใหญ่เด้อจ้ะ แต่ลึกบ่ค่ะ ลึกส่ำใด
ลึกสองเมตรครับ
โอ้โห
แต่มันมีไหลผมเฮ็ดไหลเพื่อว่าเอ่อไหลตรงนี้ครับประมาณเมตรหนึ่งแล้วจังจังสิเป็นเอ่อคลองลงไปถ้าเราเฮ็ดคลองเลยเอ่อพื้นที่ตรงเนี้ยมันสิบ่มีถ้าบ่มีแล้วปลามันสิบ่โตครับ
ลึกลึกอยู่ค่ะพี่น้อง อ
ทำให้ปืลาเอ่อสามารถหากินตามตามไรคู่ได้ครับผม
ม อ๋อเฮ็ดเป็นขอบแบบว่าเฮ็ด อ่า เหมือนขั้นบันไดแม่นบ่ค่ะมีแบบน้ำตื้นน้ำลึกเนาะค่ะ
ครับประมาณนั้นฮะ แม่นครับ
แสดงว่าปลูกข้าวแม่นบ่นี่จ้ะ เห็นเห็นรอยตอเฟียง
แม่นครับ มอง แม่นครับอันนี้คือเขาเอ่อเขากำลืมผัวครับผมสิใส่ทุกคลองเลย
อ๋อ
ตามริมนะฮะ
โอ้ ดีคักพี่น้อง
ครับ
ดีขนาดเลยจ้ะ
ครับหาหาคลองนี่ปลูกเขากำลืมผัวได้เจ็ดสอบครับ
โอ้โฮ
เจ็ดสอบครับ
เนี่ยค่ะ
<coughs> ฮะปลูกแค่นี้ครับ
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเห็นบ่เนี่ยจ้ะ เพิ่นปลูกแค่อยู่ขอบขอบของสระ
ครับ
เพิ่นจัดสรรพื้นที่ประโยชน์
ฮะ
อ่า ใช้สอยเนี่ยค่ะ เฮ็ดได้ดีแรงเด้อจ้ะ
ครับ
ตรงกลางก็เป็นน้ำลึก เอาไว้แบบให้ปลาลงไปเนาะ
ครับบ่บ่เลิกเกินไปบ่ตื้นเกินไปครับ
ข้างข้าง เนี่ยค่ะ
ครับบ่เลิกเกินไป
ข้างข้างก็จะแบบปลูกข้าวมี
เลี้ยงกบครับที่ออมไว้คือกบครับตอนนี้คือกบอ่านี่ฮะสิมีประมาณนี้ฮะ
โอ้ โอ้ นี่พี่น้อง
กบลงอยู่นี่ประมาณ
โอ้
สองพัน ตัวครับ
พอมาเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ มีกบพร้อม
ครับ
โอ้โฮ มีทุกอย่างอีหลีเด้อจ้ะ
ฮะ อันนี้คือลูกกบนะฮะเพาะเอง
อืม
ก็คือเขาเขามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิเป็นพี่ชายผมครับพี่ชายผมสิมีความรู้ในการเพาะกบก็มาสอนให้ผมผมก็เลยได้
อ๋อ
เรียนรู้แล้วก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งมันสิมีอันพันธุ์กบอยู่อยู่อยู่หม่องเพาะอยู่ครับผมก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คู่นะครับโตนึงแม่พันธุ์นะครับโตซ้ำใหญ่ๆนี่สิได้ประมาณ
อืม
สองพัน ตัว
โอ้โฮ
ครับ อาหารลดต้นทุนก็สิเป็นพวกผักที่ผมปลูกนี่ฮะ
ใบ
ใบที่มันกาบมันที่มันที่
ไอ้กาบผักอิหยังเนาะค่ะที่ลอกที่เลือกออกอะจ้ะ
แมนครับ อันที่มันเหลืองที่ว่ามันบ่สมบูรณ์ก็ลอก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 แล้วก็โยนให้ครับผมพวกวัชพืชพวกอีหยังอ่ะพวก หญ้าพวกหยังก็สิดึกลงครับผมเพราะว่าปลากินพืชมันมักอยู่แล้ว
เอ่อ อิหยังเกาะคำคม
อันนี้เฮ็ดเองนะครับเฮ็ดเอง
อัน เตือนใจ
อาจสิบ่อาจสิบ่สวยแต่ว่าเขียนออกมาจากใจจากความคิดเจ้าของนะครับก็คือไร่มีฝันเนี่ยฮะเป็นหยังคือต้องชื่อไร่มีฝัน
จ้ะ ๆ อยากรู้คือกัน
ก็คือผม ผมเคยมีฝันว่าผมอยากเฮ็ดจั่งซี้อยากให้เป็นเกษตรแล้วเป็นเกษตรแบบเฮ็ดจั่งใดให้พ่อแม่อยู่ได้
อื
อ่าโดยที่บ่ต้องใช้เงินอ่ามาอยู่จั่งซี้แล้วมีความสุขมีสุขภาพที่ดีหนึ่งผมคิดว่าถ้าเฮ็ดเกษตรต้องเฮ็ดเกษตรอินทรีย์แม่มาพอดีครับผม <laughs> อันนี้แม่ผมครับ
ม <chuckles> แม่มาพอดีแม่สวัสดีจ้า
ครับเออเอามาคุยกับพี่น้องเพิ่นเนี่ย <laughs> ครับ
<laughs> คุณแม่
อันอันนี้แม่ผมนะครับแม่แม่นวลนะครับ
คุณแม่ยังอั่น
ครับ
สาวๆอยู่เนาะค่ะ
ครับ
นี่บ่อั่นแรงงานหลักของไร่มีฝันแม่นบ่ค่ะ
แรงงานหลัก แม่นครับแรงงานหลักเลยครับผมไร่มีฝันเนี่ยผู้ที่พาเฮ็ดพาริเริ่มแบบคือแม่นี่แหละครับแห้งครับผม
คุณแม่ก็ จ้ะ ก็ยิ้มมีความสุขเนาะแม่เนาะ
มีความสุขว่า
อั่นเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เงินเข้ามาทุกมื้อเนาะแม่
ได้เงินแล้วครับซุมื้อนี้ได้เงินเพราะว่ามีคนมาซื้อผักอย่างน้อยก็มื้อละสี่ห้าร้อย
อืมโอ้โฮ
ครับผม
เพิ่นได้รายได้รายวันพี่น้อง
ครับ ฮะ
บ่ธรรมดาเดะนี่จ้ะ
รายวันสี่ห้าร้อยก็พอได้เก็บแม่นบ่เออเอาคือส่งสิอายแต่
อ๋อ <laughs> แม่เลาอยากอาย
เอาเอาปล่อยเราไปเฮ็ดงานซะครับผม
จ้ะๆ คุณแม่ขอบคุณค่ะ
เออ ครับ
อืม โอ้ อันนี้ อันนี้เป็นสวนพริกแม่นบ่นี่ค่ะ
แม่นครับก็คือทุกคลองนะครับทุกคู่คลองผมสิเฮ็ดประมาณนี้ประมาณสี่เมตรถึงห้าเมตรนะครับเพื่อจะเป็นพื้นที่
อืมเอาไว้ ปลูกผักปลูกพืชเนาะจ้ะ
พื้นที่ปลูกผัก ครับผมสิแบ่งเป็นนี่ฮะปลูกทุกหม่อง
ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยพี่น้อง
บ่
บ่มีเสียเปล่าเด้อจ้ะเพิ่นจัดสรรได้ดีแรงค่ะ
ครับผม ครับ
เบิ่งแหน่
ครับ
นี่
บักเขือก็ปลูกนำบันกล้วยครับ
มะเขือเทศ
บางเที่ย กล้วยบ่ได้หดจักเที่ยเฮาหดบักเขือเทิงกล้วยพร้อมเดียวกันจั่งซี้ครับ
เออ
ฮะ
นี่เลย เบิ่งมีอั่นอิหยังต้นผลไม้พร้อมแม่นบ่นี่ค่ะ
อันนี้บ่แม่นครับอันนี้เป็นมะฮอกกานีครับเป็นไม้ป่า
อ๋อเป็นเป็นไม้ยืนต้น
ใช่ครับไม้ยืนต้น
นี่ ก็คือในหลุมเดียวกันมีพืชหลายระดับเด้อพี่น้อง
ครับ
ทางพี้ก็มีสวนสะระแหน่ อู้ย สวนบักพริกของแม่งามแรง ทางนี้ก็มีผักชีคือกันเด้อจ้ะผักชีต้นหอม
ครับผักชี
โอ้พู้นน่ะ
ฮะ
เพิ่นเตรียมไว้ส่งตลาดเนาะค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่านอกจากจะ เอ่อ ขายรายวันแล้วก็ยังมีรายอาทิตย์ รายสัปดาห์นำแม่นบ่จ้ะ
แม่นครับอ่ารายอาทิตย์นี่ก็สิมีพ่อค้าเพิ่นมารับทุกอาทิตย์อ่าเราจะส่งทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละ สองพัน สามพัน อย่างเงี้ยฮะ
โอ้โฮพี่น้องบ่ธรรมดาค่ะบ่ธรรมดา
แล้วแต่ออเดอร์ ครับผม ครับส่วนอ่าไทบ้านมาซื้ออ่ามามามาใช้บริการก็มีรายมื้ออาทิตย์หนึ่งก็ประมาณประมาณ สามสี่ เที่ย
อืม
ครับ ครับผมเพราะว่าเพิ่นก็รับไปขายอีกตอนหนึ่งเพราะเราเป็นหม้องผู้ผลิตนะครับเราก็ให้ปริมาณที่อ่าเพิ่นอยู่ได้เพิ่นอยู่ได้เราอยู่ได้
จ้ะ พึ่งพาพึ่งพาอาศัยกันเนาะค่ะ
ครับผมพึ่งพาอาศัยกันแม่นครับแต่จักสิเป็นจั่งใดครับคุณเอม
โอ๊ย
<laughs> เพิ่งสิเฮ็ดเพิ่งสิเฮ็ดบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด
คืออั่นเอ็ม เอ็มมาเบิ่งแล้ว แบบเอ็มประทับใจแรง
ฮะ อืม
มีทุกอย่างของกินที่เรากินทุกมื้อมีทุกอย่างพี่น้องบ่ต้องซื้อเลย
ครับ ครับบ่ได้ซื้อ
มีปลาในน้ำมีปลาเนาะค่ะมีผัก
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่เฮ็ดก็คือปลอดสารเด้อพี่น้อง
ปลอดสารครับปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ครับผมปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม่ได้โปรโมทอะไรเจ้าของเลย
<laughs> แบบ แบบว่าอ่าเรากินจั่งใดเราก็ผลิตแบบนั้นเนาะค่ะเพื่อสุขภาพของตัวเราเราเรารักตัวเองจั่งใดก็คือคนซื้อเพิ่นก็คือกันเนาะค่ะ
ครับ แม่นครับ ก็คือเราทำอินทรีย์ผมคิดนะฮะความคิดส่วนตัวผมนะอ่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบอินทรีย์แบบชีวภาพนะครับเฮาคลุกคลีกับมันซุมื้อฮะถ้าเราไปใส่สารเคมีนะครับบ่ต้องว่าบ่รู้ว่าสิใส่อั่นอ่าฟูราดานหรือว่ายาฆ่าหญ้าหรือว่ายาฆ่าแมลงนี่ครับเฮาคลุกคลีซุมื้อคนที่ที่ได้รับก่อนหมู่คือเฮา
แม่นคนทำเนาะจ้ะ
คือเฮาเป็นแม่นครับ คนที่เฮาอ่าปลูกผักเนาะปลูกผักปลูกพืชนี่เฮารับเองถึงเฮารับเองถึงลูกค้ารับเอง คนที่กินรับ ก็คือบาปเด้ครับ ผมคิดว่าบาปเด้
<laughs> แม่นอยู่จ้ะ
แม่นบ่
อยู่อยู่สวนเอ็มก็เฮ็ดคือกันก็แบบว่าเราก็เรากินจั่งใดเราเฮ็ดแบบนั้นน่ะนะค่ะ
ครับ ครับผมก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ในอนาคตถ้าพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะอ่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนในตำบลหรือว่าอ่าในหมู่บ้านก็ยินดีนะครับ เพื่อจะผมผมก็บ่มีความรู้หลาย ผมก็สิหาคนที่มีความรู้คืออย่างพี่เอ็มคืออย่างเพื่อนฝูง YoungSmartFarmer ก็สิหาความรู้มาแล้วก็สิพาพี่น้องเข้ามาแล้วเต็มที่ครับ
<laughs>
แนะนำให้เต็มที่หนึ่งอยากเฮ็ดอินทรีย์ครับผม
ก็คือ คันมีคนอยากเข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมสวนมาได้ตลอดบ่นี่จ้ะ
มาได้ตลอดครับ มาได้ตลอดเลยครับผมมาอยู่แม่กับพ่อก็อยู่
อืมเพิ่น เพิ่นเปิดรับตลอดเด้อจ้ะสามารถเข้ามาเบิ่งงานเข้ามาเบิ่งวิธีเฮ็ดของเพิ่นก็ได้เด้อเนี่ยจ้ะ
ครับ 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 มามามาเบิ่งมาแย่งกันแหน่ <laughs> บ่อนี่สิเป็นบ่อปลาดุกครับปลาดุกเลี้ยงกับจาระเม็ดครับ
อืม
อีกประมาณสองอาทิตย์ก็น่าสิได้อ่าเก็บแล้ว
จับได้แล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
คือทุกบ่อนี่ลึกส่ำกันเลยแม่นบ่
ส่ำกันหมดครับ
อืมนี่พี่น้องเพิ่นทางนี้ก็มีอีกบ่อหนึ่ง
ครับ ครับ
โอ้ยพี่น้อง หลายแรงจ้ะเบิ่งโอ้โฮ
วิธีเอิ้นปลาครับ
แค่ แค่ได้ยินอันเพิ่นเคาะก็คุใส่อาหารก็มาแล้วเด้อจ้ะเลี้ยงปลาปานเลี้ยงลูกเนาะค่ะ
ครับ <laughs> เราต้องเฮ็ดวิธีให้มันรู้ตัวว่าเฮาสิมาเกียร์แล้วเด้อประมาณนี้ครับอ้ายมาแล้วเด้อพ่อมาแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อมามาโฮมกัน
<laughs>
<laughs>
<laughs> เกษตรอารมณ์ดีแรง
ครับ <laughs> ฮะก็ต้องอารมณ์ดีครับเพราะว่าแต่กี้เราเคร่งเครียดกับงานประจำมาหลายแล้วเอามาอยู่จั่งซี้เราเคร่งเครียดไปเพื่ออะไรก็ก็บ่รู้คือกันนะครับเราก็ต้องอารมณ์ดีครับผมเกียร์ไปนำยิ้มไปนำโอ้ภูมิใจเจ้าของเฮ็ดหยังขึ้นมานะครับฮะ
<laughs> <laughs> เบิ่ง <chuckles>
อืม
แม่นอีหลีอยู่ดอกจ้าพี่น้อง
ครับ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นมีความสุขซุอย่างที่เพิ่นเฮ็ดเด้อจ้า เพิ่นให้อาหารปลาเพิ่นก็มีความสุขพู้นน่ะห่านก็ร้องเพลงรับแล้วพู้นน่ะจ้า
ครับ
เห็นคนย่างมาก็ร้องใส่
ครับ
โอ้โฮปลาเพิ่นแหม เบิ่งมันขึ้นมากินเหยื่อหลายแรง
จำพวกห่านพวกเป็ดพวกไก่ครับผมแล้วในบ่อนี่ก็มีมีปลาครับปลาก็คือตอนนี้บ่เฮ็ดให้มันสูงสูงบ่บ่ได้ปล่อยน้ำออกมาให้มันประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับถ้ามันมีไหลหลายปลามันมาเออตรงนี้เป็ดสามารถกินได้ครับ
อ๋อนี่ค่ะ
ครับก็เลยเฮ็ดประมาณนี้ครับผม
อ๋อแม่นเนาะจ้ะแม่นๆมีทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
มีทั้งประมง มีทั้งปศุสัตว์เด้อจ้านี่จ้ะอุ๊ยห่าน ชูคอ
ครับ ห่านเอาห่านนี่ดีครับผู้ใดย่างมาเนี่ยอยู่ในไร่นี่มันสิฮ้องกันเลยครับ ฮ้องเขาก็สิฮู้ว่าผู้ใดมาจังซี่ครับ
<chuckles> รู้รู้ว่ามีคนเข้ามาแม่นบ่จ้ะ
แม่นครับ
ฟากนี้กำลังสิปลูกนี่แม่นอิหยังนี่จ้ะ
อ๋อหม้องนี้สิเฮ็ดโรงเรือนปลูกอ่าจำพวกสลัดครับ สิมีหลายสายพันธุ์
อืม ดีบ่ค่ะ อั่นการส่งออกสลัด
ส่งออกสลัดก็ถามว่าดีบ่ผมว่ามันมันมันเป็นการที่ลงทุนแล้วได้ปริมาณที่มากผมอ่ะเฮ็ดอินทรีย์นะครับ ผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับก็อยากให้มาลองซิมเบิ่งสลัดมันสิแซ่บจั่งใดนะครับ
เดี๋ยวให้เอ็มซิมคนแรกนะคะ <laughs> เอ็มจองเด้อเอ็มจองเอ็มจองร่องหนึ่งเลยเนี่ยค่ะ <laughs>
ได้ครับยินดีครับ ครับ ครับผม <laughs> ครับอันนี้ปลูกสลัดก็จะมีอ่า green cos red cos นะครับ green oak red oak อ่า butterhead นะครับจำพวกสลัดทั้งนั้นนะครับก็ก็สิเอาลงนี่หมดนะครับก็สิเป็นระบบสปริงเกอร์ระบบโรงเรือนนะ
อันนี้แม่เพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังน้อนี่จ้ะ
อ๋อกำลังพากันปลูกบักเขียครับบักเขียเปาะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นร่อง เข้าไปเบิ่งนำเพิ่นได้บ่นี่ค่ะ
ได้ครับได้อยู่เบิ่งห่างๆอย่างห่วงๆครับเพราะว่าปลูกซอยนั่นสินะ
<laughs>
<laughs> ครับ
มาให้กำลังใจก่อนจ้า เบิ่งแม่ๆเพิ่นปลูกมะเขือเด้อค่ะ
ครับ ครับ
ปลูกบักเขือ
มะเขือนี่ก็ห้ามวัดเอา
มันได้สูบน้ำใส่
ศอกหนึ่งศอกหนึ่งศอกหนึ่งครับเอาซ้ำนี่พ่อ
ความความห่างเนาะค่ะความห่างศอกหนึ่ง
ครับความห่าง ถามว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นมันติดกันแน่นอนครับศอกหนึ่งเนี่ย
ติดแน่นอนแต่ว่าปลูกเอาความสวยงามพร้อมติ
ครับถามว่าสวยงามมันก็ดีนะครับเวลาเก็บนะนะอืม
มันได้หลายต้นเพาะเองแม่นบ่จ้าพันธุ์มะเขือนี่
เพาะเองครับเพาะเอง
นั่นเพิ่นเฮ็ดเองทุกอย่างพี่น้องเบิ่งแหน่จ้า
ครับ ครับ
การเฮ็ดเกษตรนี่คือเพิ่นต้องลงมือเฮ็ดเองบ่แม่นว่ามีแต่ไปซื้อเด้อค่ะพี่น้อง
ครับหากกำลังเดินดีครับตรงนี้
แล้วอันขาวๆที่ใส่น่ะแม่นหยังน่ะจ้า
ปูนขาวครับ
แล้วบัดนี้สิรดน้ำแบบจั่งใดนี่จ้า
ก็สิต่อสปริงเกอร์ครับ
อันนี้ที่เห็นนี่แม่นอิหยังเนี่ยค่ะ มันคือเหมือนเครื่องตัดหญ้าแต่แต่มันคือบ่แม่นใบตัดหญ้าเนาะจ้ะ
อันนี้ ครับอันนี้ก็เป็นเครื่องพ่วนดินครับ
เครื่องพรวนดิน
เอาเครื่องเอาเครื่องตัดหญ้ามามาต่อ มาต่ออุปกรณ์ข้างหน้านะครับ ก็คือเครื่องปั่นนะครับ เครื่องพรวนดินหรือว่าเครื่องดายหญ้าก็ได้นะครับ
อ๋อ เบิ่งเพิ่น
save เวลานะครับ save แรง save กำลังนำ
เพิ่นใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงนำเด้อค่ะ
ครับ พรวนให้แม่นบ่ครับกับเพื่อนทรายครับ ครับผมเพื่อนทรายคือ
อัน ติงลี่อะเนาะ
ติงลี่แม่นครับ
ติงลี่ <laughs> อยากเห็นหน้าติงลี่เด้
<laughs> ติงลี่ อ้าวเรียนเชิญนะครับติงลี่ครับผม <laughs> ครับเรียนเชิญแน่แล้วมื้อนี้ก็มาพอดีครับ มาพ้อกันพอดี
มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดงานให้แม่นบ่ค่ะ
มา มาเฮ็ดงานให้มาไถ
ว่าท่านได้พร้อมครับมื้อนี้มาเฮ็ดงาน <laughs>
ให้ให้ ครับ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเจ้าของไร่คือกันเด้นี่จ้า
ครับ
อันเฮ็ด YouTube คือกันกับเอ็มนี่ล่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ด
สวัสดีครับ มาจากไอช่องรักเกษตร Channel นะครับ แล้วก็ไอเพจมันเทศญี่ปุ่นขอนแก่นครับผม
อืม กับมื้อนี้อ่าให้ติงลี่นะครับ มาไถมาเฮ็ดแปลงให้ที่ลงไปเบิ่งเมื่อกี้นะครับผม
อ๋อที่เพิ่นกำลังปลูกมะเขือนะคะ
ครับงามบ่ครับผม งามเนาะ
ฝีมือการเฮ็ดแปลงของเพิ่นสุดยอดเลยจ้ะ
สุดยอดครับต้องยกมือให้ครับผม
นี่ละ อันเพิ่นอยู่ใกล้กันเพิ่นสิมาหากันตลอดเลยเด้จ้ะ มีแต่เอ็มนี่ล่ะบ่ค่อยได้มาเนาะค่ะ
ครับ อยู่บ้านเดียวกันครับ เป็นหมู่กันเรียนนำกัน มาตั้งแต่น้อย
จ้ะ อันนี้คือพาพี่น้องเบิ่งเบิดแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็สิแบบว่าเห็นหม้ออันนี้ค่ะ
อัน
หม้อ <laughs> เพิ่นคือมีหม้อซะเด้
อันนี้ไว้แต่เตรียมมัน ครับ
เพิ่นเตรียมหม้อไว้สามใบสามชุดนี่เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเนี่ยจ้ะ
เอ่อไว้เตรียมพร้อมวันที่สามสิบครับสามสิบธันวาที่จะถึงนี้
มีอิหยังค่ะ
อ่าสามสิบธันวา
เป็นตามาแจมนำบ่
วันเกิดผมครับ
อ๋อ โอ๊ยวันเกิดเจ้าของสวนนะคะพี่น้อง
<laughs> เรียนเชิญ ครับ วันเกิดผมกับผู้ใดนะครับอ่าหมู่พวกหรือว่าลุงป้าน้าอาเพื่อนฝูงนะครับ ที่อ่าสีเขามาร่วมแจมนะครับ ในในงานวันเกิดก็ยินดีนะครับ เขามาแล้วก็ต้องแจ้งล่วงหน้านำเด้อจังสิได้เตรียมอาหารไว้ทา <laughs> ไม่ถือ
<laughs> ถ้าเขามาแล้วเรื่องเอ่อที่พักที่หลับที่นอนจั่งใดจั่งใดค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ไกล
อ๋อตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับนี่ฮะ
สิเฮ็ดแบบใดค่ะนี่เห็น
ตรงเดินนะครับ ก็คือ
สิให้เอ็มมานอนอยู่นี่บ่รึจั่งใด
นอนอยู่นี่เลยครับ
เอ้า นอนแบบใดเนี่ยค่ะพี่น้อง <laughs> อ๋อ
<laughs> ก็คือสิกางเต็นท์ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมบริการกางเต็นท์ฟรีนะครับตรงนี้เป็นเดินกางเต็นท์แต่ว่า
อ๋อเพิ่นจะ เป็นลานกางเต็นท์ค่ะ
แม่ครับเป็นลานกางเต็นท์ครับผมลานกางเต็นท์อยู่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เลยฮะก็สามารถกางเต็นท์ได้เต็มที่ประมาณเกือบสามสิบหลังได้
นี่ค่ะ อืม อ๋อ นี่เด้อค่ะ
ครับ
คือเพิ่นนอกจากจะมีผักสด อ่า มีปลา มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในสวนนี่แล้วเนาะค่ะเพิ่นก็จะมีกิจกรรมพบปะหมู่พวกเพื่อนฝูงเนาะค่ะหรือว่าพี่น้อง
ครับ ครับ
เอฟ ซี ผู้ใดสนใจเนาะค่ะ จะอยากมาสัมผัสเบิ่งบรรยากาศ เห็นวิวภูเม็งเด้อค่ะ
ครับวิวภูเม็งครับ
แล้วก็ไร่มีฝันเนาะค่ะ
ฮะ
ผู้ใดอยากมาสัมผัสอากาศดีๆ อยู่ต่างจังหวัดแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็จะมีลานกางเต็นท์ให้พร้อมเนาะค่ะ
ครับ
สามารถจัดปาร์ตี้เล็กๆกันอยู่สวน
ได้ครับ
แบบอบอุ่นอยู่ตรงนี้ได้เนาะค่ะพี่น้อง
หม้องนี้ก็สิถามว่าสิเฮ็ดหยังบ่ก็สิปลูกหญ้าให้พี่น้องอยู่ครับยามสิมากางเต็นท์จั่งสินุ่มเนาะยามนอน <laughs> ครับผมถามว่านอนได้บ่มันก็นอนได้อยู่ครับแต่มันก็สิเก็บหลังครับบ่มีอันเปสนามจังซี่นะครับ
บัดนี้คันถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจซื้ออยากซื้อผักอิหยังจั่งซี้เดะค่ะ เพิ่นสิติดต่อได้ทางใดเนาะค่ะ
อ๋อตอนนี้มีเพจ Facebook ครับ เพจ Facebook ก็คือไร่มีฝัน
ชื่อเพจว่าหยังแหน่จ้า
นะครับหรือว่า
พิมพ์เข้าไปหาเจอเลยขึ้นเลยแม่นบ่ค่ะ
พิมพ์เข้าไปหาเลยหาเจอเลยครับพิมพ์คำว่าไร่มีฝันหรือว่า จี พี เอส ก็เข้าไปไร่มีฝันมันสิมี จี พี เอส ไม่แมปบอกอยู่
อ๋อ
สามารถติดตามได้นะหรือว่าเบอร์โทรก็อยู่ในเพจได้เลยครับหรือว่าศูนย์ หก สาม สี่ สาม เจ็ด ห้า เก้า ห้า แปดนะครับศูนย์ หก สาม สี่ สาม เจ็ด ห้า เก้า ห้า แปดนะครับ
ถ้าผู้ใดสนใจผักปลอดสารเด้อค่ะ เข้ามาช่วงนี้มีผักให้เลือกหลายอย่างพี่น้องมาซื้อได้ถึงสวนมาหาเพิ่นมาเล่นก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
เจ้าของสวนหล่อหล่อพี่น้อง
<laughs> โอ้ยสำนีแหละครับ <laughs> ถ้าถ้าถ้า
วัยรุ่นเฮ็ดเกษตรนะจ๊ะ
ครับกับผู้ใดมานะครับก็ให้ตัดเองเลยแล้วก็มาสั่งกิโลเขาก็ขายราคาหน้าสวนก็ถามว่า ผมคิดว่าคุ้มค่ากว่าไปซื้อที่อื่นครับผมกับ ภายภาคหน้าก็สิเฮ็ดให้มันดีที่สุดครับแล้วก็สิเป็นส่วนร่วมถ้าผมมีโอกาสหรือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วนะครับสิ่งที่เลื่อมบ่ได้ก็คือพ่อแม่และก็ชุมชน
ชุมชนเรานำเนาะค่ะ
ครับผมถ้าเฮาอยู่แต่ผู้เดียวเฮาอยู่บ่ได้ เฮาเฮ็ดอิหยังเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ครับต้องมีพี่น้องหรือว่าคน ที่อยู่รอบข้างนะครับซอยส่งเสริมกันนะครับ
จ้า
ประมาณนี้ครับ
แนวคิดเพิ่นดีแรงพี่น้อง
<laughs>
เอ้า เดี๋ยวบ่อยากเว้าหลายไปกว่านี้เนาะค่ะก็จั่งใดก็ฝากไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อจ้า
ครับ
ตามช่องทางที่เพิ่นบอกเนาะค่ะ ไร่มีฝันเด้อค่ะ ในช่องทาง Facebook เนาะค่ะ จั่งใดคลิปนี้เนาะจ้า เอ็มสิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะพายเรือไปเก็บดอกบัวนะครับ
<laughs> มีแบบหม้องรีแลกซ์พร้อมเด้อจ้า พายเรือเล่นน้ำได้พร้อมค่ะ ว่ายน้ำเป็นบ่ล่ะ จิงลี่ <laughs> ติดกิ่งไม้แล้ว
<laughs>
<laughs> สิขึ้นได้บ่น้อเนาะ
เอา อย่างหน่อยก็มีกิจกรรมก็คือพายเรือเล่น มันต้องเอานี่ออกบ่ฮึ จริง
มันมีง่าไม้อยู่นี่หลายแม่นบ่
งาไม้อยู่ข้างล่างถามว่าหลายบ่มันก็พอสมควรครับ
ให้เฮาเคลียร์ผักบุ้งออกให้
มัน มันคาไอ้เขาเคลียร์ผักบุ้งเนาะ
ดีคือกัน อืมเคลียร์ผักบุ้ง
เรือมันก็เลยบ่ค่อยไปปานใด
ครับต้องเอาผักบุ้งออก
เคลียร์ผักบุ้งไว้ไว้ข้างๆนะ
ครับ เอามันคือบ่มาจากเทียก่อน
<laughs> ก็ยังว่า
<laughs> พายเรือแบบไหนเอ้า เสียกติด เออ
<laughs> ติงลี่เพิ่นก็ อั่นเฮ็ด มันหวานญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ตอนนี้ติงลี่ ตอนนี้มีหัวมันพร้อมขายบ่เผื่อมีลูกค้าเพิ่นสนใจ
มีครับ มันเทศญี่ปุ่นส้มโอกินาวานะครับ
สี
เรามีหัวมันจำหน่ายแล้วก็ยอดพันธุ์ครับผม
อ๋อ อั่นบ่รู้ว่าพี่น้องได้ยินบ่เด้อจ้าคืออยู่สวนของติงลี่เนี่ยค่ะ เพื่อนเอ็มนี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดเกี่ยวกับพวกมันเทศญี่ปุ่นเนาะค่ะ มีตอนนี้สิมีทั้งหัวมันจำหน่ายเด้อจ้ะเป็นสีส้มโอกินาวาแล้วก็ทั้งยอดมันเนาะติงลี่
ครับ
ยอดมันนะคะ
ยอดพันธุ์คุณภาพ
เอ้าสวัสดีครับ อ่ามีเพื่อนเพื่อน YoungSmartFarmer มาเล่นนำกันนะครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ติ๊ก <laughs> สวัสดีค่ะ
ครับผม เออ
อยู่นี่เพิ่นสิมีคนมาเยี่ยมเขามาหาเพิ่นอยู่ตลอดเลยเด้อจ้ะ
ครับ
มาแบบเรื่อยๆบ่ขาดสายบ่มีเหงาค่ะ
ครับผม บ่มีเหงาครับ
<laughs>
<laughs> อ่ามีแต่มีมีแต่คนหูจักกันนะครับผมก็มีแต่มือแต่มือโปรโปรเขาเรียกมือโปรเลยในการเอิ่นทำเกษตรนะครับ ครับผมแนะนำตัวหน่อยได้บ่ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าขอแนะนำตัวครับ อันนี้พี่พี่อุ้มเนาะ
ชื่ออุ้มครับ
ครับอ่าแนะนำ
พี่อุ้ม
ครับ
ยกมันจาครับ
มีเพจมีหยังบ่ค่ะ เพื่ออยากเข้าไปเล่นเข้าไปติดตามเนาะค่ะ
เพจมีอยู่ครับ
ชื่อเพจว่าหยังจ้ะ
ชื่อเอ่อเพจว่าอ่า สวนผักแม่กงทองครับ
อ๋อคือค้นหาใน
ส่วน
Facebook ขึ้นเจอเลยแม่นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ พี่อุ้มจากมันจาเนาะค่ะ
ครับผม โอเคขอบคุณพี่อุ้มมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วอีก อีกท่านหนึ่งครับอ่าพี่ติ๊กครับผม
พี่ติ๊กค่ะ พี่ติ๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก
คณะฟาร์มนะคะ เพจคณะฟาร์มเกษตรอินเอเกษตรพอเพียงค่ะ
ค่ะพี่ติ๊ก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็สิเป็นทีมงานที่จะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนเลยพี่น้อง
ค่ะ
เสียงอาจบ่ค่อยได้ยินเพราะว่าไมค์บ่ครบกันเนาะ
จ้าจ้า
ครับบ่เป็นหยัง
ค่ะ พี่ติ๊กขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ติ๊กครับผม